ก็เป็นฟืนจากลิ้นจี่ สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ วันนี้น้ำสิกก็อยู่บ้านค่ะ ทุกคนรู้ไหมอยู่บ้านแต่ก็ทำงานนะ แล้วก็ทำงานเหนื่อยกว่าไปสวนอีกวันนี้ เพราะว่าวันนี้มีกิจกรรมเยอะมากนะคะ ที่บ้านก็คือทำหมูรมควัน แล้วก็เดี๋ยวมีคั่วชาด้วยนะคะ เป็นชาอัสสัมโบราณนวดมือที่เราเก็บเป็นแบบ1ยอด2ใบ เดี๋ยววันนี้จะมาคั่วให้ชมกันด้วยค่ะ แล้วก็ ชม สีข้าวด้วยนะคะ ตอนนี้ได้ข้าวใหม่ละกำลังตากอยู่ค่ะ ก็เดี๋ยวพอดีน้ำสิกสั่งเครื่องสีข้าวมาใหม่ด้วย เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ทุกคนว่าสีออกมาแล้วข้าวจะสวยไหมนะคะ แล้วก็จะหอมอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวพามาชมการหุงข้าว แล้วก็เดี๋ยวน้ำสิกจะมาทำเมนูแกงกระด้างด้วยนะคะ เพราะว่าเมนูนี้คือเขาจะฮิตทำในช่วงหน้าหนาวเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นแกงกระด้างโดยธรรมชาติเลย โดยที่เราไม่ต้องไปแช่ตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยววันนี้ โอ้โห ในคลิปนี้กิจกรรมเยอะมาก ฝากทุกคนเข้ามารับชมแล้วก็ ให้กำลังใจน้องมิวสิกด้วยนะคะ เดี๋ยวพาไปชม หมูรมควันก่อนเลยอันดับแรกนะคะ เพราะว่าต้องเริ่มทำตั้งแต่ตอนเช้า เพราะว่าเราจะเริ่มทำแต่ตอนเช้าถึงประมาณตอนเย็นเลยค่ะ 6 ถึง 8 ชั่วโมงเลยนะคะ ในการรมควันเนาะ แล้วก็ จะบอกว่าบนดอยอากาศหนาวแบบเต็มตัวแล้วค่ะทุกคน ตอนเช้านะหนาวมาก คือ 8 องศาเลย แล้วบรรยากาศช่วงหน้าหนาวก็จะประมาณนี้นะคะ บริการน้ำสิกก็ไม่เคยห่างเลย แล้วก็น้ำสิกจะให้ชมดอกกุหลาบหน้าบ้าน ดู สีสดสวยมากเลย แล้วก็พาชมดอกอะไร ดอกหอมหมื่นลี้ อันนี้คือดอกต้นหอมหมื่นลี้นะคะ ดอกหอมหมื่นลี้ก็คือหอมมากเลยนะคะ เนี่ยหอมมากและสามารถเอาไปชงชาได้นะคะ เดี๋ยวน้ำสิกจะให้ดูใกล้ๆ นี่ อันนี้เป็นดอกหอมหมื่นลี้ค่ะ เดี๋ยวน้ำสิกจะพาไปชมครัวคลาสสิกของน้ำสิกที่ทำหมูรมควันนะคะ โอ้ยอากาศดีมากเลยอะมีแดดนะ แต่ว่าหนาวมาก อันนี้เป็นดอกดาวเรือง สวยเลย ช่วงนี้บรรยากาศดีเนาะ บ้านของคุณป้า นี่บรรยากาศดีไหม บ้านของคุณป้าก็ทำโรงชาเหมือนกันนะคะ ก็ตากชาไว้ บรรยากาศดีสุดๆ แป๊บๆนี้ก็เดี๋ยวจะสิ้นปีแล้วนะ อากาศดีมาก ลมเย็นมากเลยอะ ก็เป็นข้าวที่เราตากไว้นะคะ แล้วก็ทำหมูรมควันอยู่นู่น ป้ายหมูซะใหญ่เชีย <laughs> ฟืนที่เราใช้ทำหมูรมควันเนี่ยก็เป็นฟืนจากลิ้นจี่เลยนะคะ ดูตัดเอามาเรียงกองไว้เยอะมาก อันนี้คือยังขนมาไม่หมดนะ ต้องไปขนที่สวนลิ้นจี่อีกนะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่งส่วนน้อยด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องไปขนอีก ที่สวนลิ้นจี่ คือ เราโชคดีที่เรามีสวนลิ้นจี่ แล้วก็ฟืนที่เราใช้เราก็ใช้จากฟืนลิ้นจี่ด้วย ไม่ว่าเราจะทำกับข้าวหรือว่าทำหมูรมควันค่ะ มันก็เลยมีความหอมด้วยนะคะ เดี๋ยวน้ำสิกจะพาไปชมครัวคลาสสิกทำหมูรมควันด้วยนะคะ วันนี้ทำหมูรมควันด้วย เดี๋ยวพาไปชมนะคะ คุณแม่กำลัง เสียบหมูอยู่นะคะ โอ้ยดูหมาน้อยหลับปุ๋ยเลยอะ สบายใช่ไหมล่ะ อากาศเย็นอะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ครัวคลาสสิกแล้วนะคะ คุณแม่เสียบเรียบร้อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวพาไปชมข้างในค่ะ นี่ สวยมากทุกคนค่ะ อันนี้เพิ่งมาเสียบเลยนะคะ เดี๋ยวต้องรอถึงช่วงเย็นเลยค่ะ ถึงจะค่อยๆรมควันไป นี่ก็เป็นฟืนจากลิ้นจี่หมดเลยนะคะ ค่อยๆรมควันไปเรื่อยๆนะคะ อากาศดีด้วยวันนี้ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะที่ สั่งไปแล้ว แล้วก็มีหลายคนก็บอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ ก็ขอบคุณทุกออเดอร์ที่สั่งเข้ามานะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยๆรมควันไปอย่างนี้เลยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวน้ำสิกกับคุณแม่ก็ต้องหมั่นมาดูไฟด้วยว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ประมาณนี้ นะคะ วันนี้นี่กิจกรรมเยอะมาก อยู่บ้านนะ แต่ว่าเราก็ยังทำงานอยู่นะแม่เนาะ
ค่ะ
<laughs> อยู่บ้าน คือบางคนเนาะ อยู่บ้านนี่คือ feel แบบพักผ่อนเลยนะแม่ แต่เราอะเราอยู่บ้านนี่เราทำงานหนักกว่าเราไปสวนอีกนะ
เฮ็ด <chuckles>
เพราะว่าเราต้องทำหมูรมควัน แล้วยิ่งวันนี้กิจกรรมเยอะมากอย่างที่บอกไปต้นคลิปเลยนะคะ คุณแม่กับน้องสิงห์นะกิจกรรมเยอะทุกวัน ตั้งแต่ตื่นนอน <laughs> เยอะมาก แล้วก็ทำหมูรมควันเนาะ ถ้ามีออเดอร์มาก็ทำหมูรมควันให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีสีข้าวด้วยอย่างที่บอก แล้วก็มีคั่วชาด้วยนะคะ เป็นชาอาสามโบราณนวดมือเลย ไม่รู้ได้กี่กิโลเหมือนกัน เพราะว่าเก็บสดมาเมื่อวานเนี่ยได้แค่2กิโลเอง แห้งมาไม่รู้ได้กี่กรัม เดี๋ยวรอช่างดูนะแม่เนาะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะถ่ายบรรยากาศทั้งหมดให้ได้ชมนะคะ
ค่ะ
1วันของน้องมิวสิกกับคุณแม่เนี่ยทำอะไรบ้าง นะคะ ไป คุณคะน้ำมิสิกพูดไปเป็นชั่วโมงแล้วคุณแม่ไม่ได้กดถ่าย ไม่ <laughs> เป็นไรนะคะ ฮึบฮึบ สู้ ชินละ <laughs> แต่ว่าวันนี้ท้องฟ้าสดใสมากทุกคนแล้วต้นไม้ต้นนี้น้ำสิกชอบมากเลยค่ะสง่าและก็สวยมาก มะเฟืองเต็มเลย ดูค่ะทุกคน น่ากินมาก ตรงหลังโอ้ยตรงหลังห้องครัวคลาสสิกนะคะก็มี ต้นมะเฟืองค่ะเดี๋ยวน้ำสิกจะ มาเก็บมะเฟืองกินสดๆให้ได้ดูเลย เปรี้ยวปากเลยอ่ะนี่ค่ะ เปรี้ยวจี๊ด วิตามินซีสูง <laughs> เปรี้ยวมาก แล้วลูกดกมากเยอะมากเลยทุกคน ผลไม้ ตรงนี้คือหลังบ้าน หลังครัวคลาสสิกนะคะ ต้องมีพริกเกลือด้วย กินสดๆก็อร่อยดีแต่ถ้ามีพริกเกลือก็คือจะ แซ่บมาก ค่ะทุกคนเยอะมาก ครัวทำหมูรมควันอยู่ตรงนู้นนะคะแล้วก็ห้องน้ำค่ะ หลังบ้านก็จะปลูกผักกินเองด้วยค่ะก็มีแบบถั่วฟักทองอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ นี่ก็ถั่วที่เราปลูกไว้นะคะ อยากกินก็ เดินไปหลังบ้าน ซูเปอร์มาร์เก็ต <laughs> ใกล้บ้านนะคะ ตรงโน้นก็เป็นบ้านของน้องไก่นะคะเช้าเช้ามาเราก็จะปล่อยน้องไก่มาออกมาเดินเล่นหากินตามธรรมชาติแบบนี้แล้วดู หาอะไรกินอะไส้เดือน <laughs> เย็นๆมาก็กลับบ้านเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้น้ำสิกก็เริ่มคั่วชาแล้วนะคะก็อย่างที่บอกบ้านน้ำสิกใช้จากฟืนลิ้นจี่ก็เลยมีความหอมอยู่แล้วนะคะแล้วก็ใช้กระทะเฉพาะของคั่วชานะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเป็นชา1ยอด2ใบที่ เราเก็บมานะคะ ได้แค่นี้ทุกคนคะได้แค่นี้จริงๆ เพราะว่าการเก็บแบบคุณภาพเนี่ย1วันเราจะเก็บได้ไม่เยอะเต็มที่ก็ประมาณ ถ้าตั้งใจเก็บแล้วตื่นเช้าไปเก็บเลยนะ ก็ประมาณ 8-10 กิโลได้แค่นี้ทั้งวันเลยนะ ก็ เนี่ยค่ะ เป็น1ยอด2ใบนะคะ เป็นชาอาสามโบราณนวดมือค่ะ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะได้กี่กรัมนะคะ อันนี้คือ2กิโลที่เราเก็บมาค่ะ เดี๋ยวน้ำสิกเริ่มคั่วแล้วนะคะ อันนี้ต้องคั่วประมาณ2รอบค่ะ เพราะกระทะ เล็กไปหน่อยตอนซื้อมา อันนี้เป็นการคั่วชาแบบโบราณเลยนะคะ ไม่ได้ใช้เครื่องจักรเลยนะ เราใช้เป็นความเป็นแบบวิถี แล้วก็เราคั่วเองเลย ใช้ถ่านคั่วนี่จะหอมมากเลยค่ะ ค่อยๆคั่วไปนะคะทุกคน การคั่วชานี่ก็ต้องค่อยๆเหมือนกันนะ นี่ค่ะ เริ่มยมแล้วนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ เราคั่วไปอีกนิดนึง เริ่มได้แล้วนะคะ หอมมาก เทใส่กระด้งก่อน แล้วก็เอามานวดนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำสึกก็ต้องเอามานวดอย่างนี้นะคะ ใช้นวดมือเลย แล้วก็รู้สึกผ่อนคลายมากเลยค่ะ ชุ่มคอด้วย ยิ่งช่วงหน้าหนาวแบบนี้ดื่มเนี่ย ฟินเลย เดี๋ยวน้ำสิกจะเอาไปตากแล้วนะคะ แล้ววันนี้แดดดีด้วยนะ ตากไว้เลย เดี๋ยวแห้งแล้วเดี๋ยวน้ำสิกจะมาชงดื่มดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไงในช่วง หน้าหนาวนะคะ จริงๆชาช่วงหน้าหนาวเนี่ยจะหอมมากเลยนะคะ หลังจากที่คั่วชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ระหว่างตากชาน้ำสิกก็พามา สีข้าวนะคะ เพราะว่าได้เครื่องสีข้าวมาใหม่ เดี๋ยวน้ำสิกจะพาไปชมอาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะทุกคน แต่ว่าจะพาไปดูข้าวว่าสวยขนาดไหนนะคะ ไป นี่เลยค่ะ
两个小时了。
เม็ดข้าวสวยมากทุกคน เหมือนเม็ดข้าวญี่ปุ่นเลยนะคะ อันนี้คือข้าวดอยนะคะ เป็นข้าวดอย ข้าวไร่ค่ะ แกลบก็จะออกมาช่องนี้นะคะ อันนี้เป็นเครื่องสีข้าวแบบขนาดเล็กนะคะคือใช้ในครัวเรือนได้หรือว่า ในละแวกชุมชนก็สามารถเข้ามาสีได้เหมือนกันนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นพวกสีบดข้าวโพดได้ถั่วได้เลยนะคะ ส่วน ถ้าสีฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นแบบ ระบบคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวอีกทีนะคะ แบบคัดเมล็ดพันธุ์สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของน้องมิสิงเนี่ยเราตักข้าวแห้งดีแล้วนะคะ ก็เลยจะสีฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็คือเราไม่ต้องคัดเมล็ดแล้วนะคะ สีแบบ ปกติเลยค่ะ ถือว่าเครื่องสีข้าวนี่เจ๋งเลยค่ะทุกคน แล้วก็สีได้แบบหลายแบบเลยนะ แบบปกติก็ได้หรือว่าแบบคัดเมล็ดก็ได้นะคะ แบบแยกชัดเจนเลยอะแล้วก็ ข้าวใหม่ปีนี้อะ สวยเลย แล้วก็ปีนี้นะได้เยอะด้วยนะ อย่างที่บอกคลิปก่อนหน้านี้เนาะที่น้องมิสิกบอกว่า ได้ข้าวกี่กระสอบ ได้เยอะกว่าปีที่แล้วค่ะ ปีนี้ถือว่าได้เยอะ แล้วก็เดี๋ยวมาลองหุงแล้วก็กินดูค่ะ แต่ว่าต้องแจกจ่ายให้ผู้เฒ่าผู้แก่ก่อนนี่ได้เครื่องสีข้าวใหม่ด้วย ได้ข้าวใหม่ด้วยทุกอย่างใหม่เลยค่ะปีนี้ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ <laughs> ทุกคนเลย เดี๋ยวพาไปดูหมูรมควันนะคะ ตอนนี้ก็รมควันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เย็นพอดีเลย เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ นี่คุณแม่จัดการแล้ว พอดีน้องมิสิกไปสีข้าวมานะคะเมื่อกี้ คุณแม่ก็มาเอาหมูรมควันใส่ใน กระมังแล้วนะคะ ว้าว น่ากินมาก แม่โชว์แบบติดมันให้หนูหน่อยค่ะ ว้าว ลูกค้าแบบชอบมากเลยนะ แบบติดมันอะ นี่ โชว์ติดมัน หิวข้าวอีกละ
ไม่เมียแม่เหรอ
เดี๋ยวต้องไปตำน้ำพริก คุณแม่ก็บอกว่าหิวข้าวมากเลย น่ากินมากเลยค่ะ
แต่เป็นจัง
เดี๋ยวต้องไปตำน้ำพริกกินคู่กับน้ำพริกอาข่านี่คือ the best ทุกคน ไป เดี๋ยวพาไปชมเฮ้ยอากาศเริ่มหนาวแล้วอ่ะแม่ ว้ พอเข้ามาที่นี่ก็คือ อุ่นมากเลยนี่ค่ะ เสร็จพอดีเลย
喂，咱这线没有？
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะแม่ ทุกคนน่ากินไหมน่ากินมาก หอมมากเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบติดมันด้วยค่ะ ที่ลูกค้าสั่งเลยนะคะ อุ้ยหอมมากเลยอะ ออเดอร์ได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยกินหมูรมควันอาบูซูลูก่อนสิ้นปีนี้ต้องลองสั่งไปชิมดูแล้วนะ นี่ ทุกคนคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูรมควันสำหรับวันนี้นะคะ พร้อมจะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้เลย ดูค่ะทุกคนน่ากินไหมคอมเมนต์บอกน้องมิวสิกด้วย น่ากินมากแล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ แล้วสีเนี่ยเป็นสีของหมูธรรมชาติเลยนะ แล้วบ้านน้องมิวสิกเนี่ยใช้ฟืนจากลิ้นจี่เลย ไม่ได้มีฟืนอื่นๆเลยนะ มันก็เลยมีความหอมแล้วก็สีก็จะสวยค่ะ นี่เลยคุณแม่ ลองซูมใกล้ๆให้ดูหน่อยสิ ติดมันแบบนี้คืออร่อยมากนะคะ แล้วก็มันก็คือหอมมากๆเลย ใครยังไม่เคยกินก็ต้องออเดอร์แล้วนะคะ <laughs> ดู น่ากินมากเลย หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวน้ำสิกขอไปทอด แล้วก็ตามน้ำพริกกินข้าวก่อนนะ <laughs> แต่ก่อนที่จะเอาไปทอดกินเนี่ย ขอไปซีลสุญญากาศก่อน ไปค่ะ เดี๋ยวจะส่งให้พรุ่งนี้นะคะ ใครอยากออเดอร์ก็ออเดอร์มาได้เลยนะคะ รอทำเลย เพราะว่า ยิ่งกินช่วงหน้าหนาวนี่คือฟินมากๆเลยค่ะทุกคน ออเดอร์มาได้เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวน้ำสิกจะเอาไปแพ็คละ Morning ค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ อากาศดีมากทุกคน ตอนเช้าหนาวมากเลยค่ะ แล้วน้ำสิกกำลังจะทานข้าวนะคะ กับหมูรมควัน นี่เลยค่ะ แล้วก็น้ำพริกอาข่า ต้องกินคู่กันถึงจะอร่อย แล้วทุกคนคะ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยพลาดไม่ได้เลยกับเมนูแกงกระด้างนะคะ นี่น่ากินไหมแต่ว่านี้น้ำสิกไม่ได้ปรุงอะไรนะคะ น้ำสิกจะกินเป็นแบบใส่เกลือใส่ผงชูรสแค่นี้เลย ไม่ได้ปรุงอะไรเลย อยากกินแบบนี้ และที่สำคัญเลยก็คือข้าวค่ะ น้ำสิกได้กินข้าวใหม่ของปีนี้แล้วนะคะ อันนี้คือเป็นข้าวก่ำดอยดำมาก ดูทุกคน ใครอยากกินก็ออเดอร์ได้นะคะ น้ำสิกจะแพ็คซีลสุญญากาศแบบนี้ให้เรียบร้อยนะคะ 1 กิโลค่ะ สำหรับข้าวก่ำดอยนะคะ ข้าวนาดอยเป็นข้าวเจ้านะคะ อันนี้เป็นข้าวเจ้า ว้าออเดอร์ได้เดี๋ยวน้ำสิกจะลองกินดูเลยนะ หิวข้าวมากเลย ขอจก ขอกินข้าวใหม่ก่อนเลย หอมมาก นุ่มมากเลยอ่ะ นุ่มจริงนะแม่ นุ่มมากเลยเนาะ ช้อนเลยแม่ หอมมาก เนี่ย กินคู่กับน้ำพริกคือแบบ the best อะหมูรมควันอะ อือหือ หมูนุ่มมาก น้ำพริกก็อร่อย <laughs> น้ำสึกชอบกินน้ำพริกมากเลย เนาะ คือเวลาจิ้มก็จิ้มเยอะมาก <laughs> เพราะอร่อย อือหือ อร่อยมากเลยแม่ ขึ้นมา อ่ะ เดี๋ยวน้ำสึกจะลองชิมแกงกระด้างนะคะ เหมือนกินวุ้นไม้ไผ่เลยอ่ะ <laughs> คือเนี่ย ไม่มีอะไรมีความสุขเท่าได้กินของอร่อยแล้ว ยอคือ แกงกระด้างก็อร่อย เดี๋ยวให้ดูแบบติดมันใกล้ๆอันนี้น้ำสึกชอบมากอ่ะ จิ้มน้ำพริกเลย ค่ะ อือหือ ที่สุด อร่อยมาก